ไม่คุ้ม คูณแปดก็ไม่ได้ ยังไงองุ่น โอ้โหไม่ได้สักบาทเลยรอบรอบนี้ไม่ได้สักบาทเลยนะ โอ้โห อุ้ยสวย โอ้โหได้อยู่ได้อยู่แต่คูณไม่มาเลยอะ คูณสี่เหรอ โอ้โหได้อยู่ โอ้โหสวย โอ้โหได้มาหนึ่งพัน ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับโพนี่สล็อตอีกเช่นเคยเพื่อน วันนี้นะคะโพนี่อยู่ที่หน้าเกมเพื่อนๆเกมใหม่ของ พี พี นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะคะ ใครที่สนใจจะลองดูก็มาลองดูได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันได้หรือเสียงไม่ซีเรียสนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าเกมนี้จะซื้อฟรีสปินได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะคะ ก็ใครสนใจจะลองเล่นก็มาลองเล่นดูได้นะ เกมนี้ซื้อสปินได้เพื่อน นะคะ ก็มาดูรายการจ่ายเงินของเกมนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองซื้อสปินไปดูนะคะว่า ซื้อไปสักเบ็ดห้าบาทซื้อได้ห้าร้อยนะคะ ซื้อไปเลย มาดูนะคะว่าจะรอดไหม ตัวเพชรนะคะเป็นคือ scatter นะคะ อืมเราจะหมุนวงล้อหรือเปล่า เพราะว่าเราได้สิบสองสปินนะคะ เราไม่หมุนนะคะ เราก็เริ่มเลย เราไม่หมุนนะคะ ได้สิบสอง free spin เลยนะคะ ถ้าหมุนก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เข้ามาในรอบนี้ก็ได้นะ ก็เสียดายอยู่เหมือนกัน โอ้โห ได้คูณสาม โอ้โห ได้สามบาท โอ้โห คูณ มันก็จะคล้ายๆเหมือนสวิตช์โบนันซ่านะเพื่อนนะ โอ้โห ได้ยี่สิบ อื้อหือ เหมือนจะเกลือแมนเพื่อน เหมือนจะเกลือนะ ไม่น่าจะรอดอะ อันนี้คือมารีวิวให้ดูนะคะว่ามันจะแตกดีหรือเปล่า ใครที่อยากจะลองก็มาลองได้เพื่อนๆสวย โอ้โห เก้าสิบสอง โอ้โห แตกแบบงง โอ้ เก้าสิบสองบาท ยังไม่ได้ กำไรและทุนเลยนะ โอ้โห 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 สองร้อยแปดสิบแปด โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ แต่ยัง ยังไม่ได้กำไรนะคะ คือเราซื้อไปห้าร้อยบาทนะ สองร้อยแปดสิบแปด เพื่อน สปินสุดท้ายยังไง โอ้โห ขาดทุนไปหนึ่งร้อยบาท โอเค หมุนไปเลย จะรอดไหม สวย เชอรี่ โอ้โห สวย เออ โอ้โห ก็เรื่อยๆอะ scatter มาแค่สาม ไป ซื้อไปเลยไปร้อย เม็ดโตทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เอาใจช่วยด้วยนะคะเพื่อนนะ ไปเลย ไม่หมุนนะคะ เราจะไม่หมุนอะไรทั้งสิ้น ถ้าตกหลุมดำมาไม่คุ้ม คูณแปดก็ไม่ได้ ยังไงองุ่น โอ้โห ไม่ได้สักบาทเลย รอบรอบนี้ไม่ได้สักบาทเลยนะ โอ้โห อุ๊ย สวย โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ แต่คูณไม่มาเลยอะ คูณสี่เหรอ โอ้โห ได้อยู่ โอ้โห สวย โอ้โห ได้มาหนึ่งพันเจ็ดสิบหกบาทเพื่อน โอ้โห ได้อยู่ ไม่น่าจะเกลือนะ จริงหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งได้ทุนคืน หนึ่งพันเจ็ดสิบหกบาทนะ มาดูสปินที่เหลือ สวย โอ้โห ได้มาสามแปด โอ้โห เงียบกิ๊บ อุ๊ย อุ๊ย ตัวเจ็ดเนี่ยแพงเลยนะ โอ้โห ได้อยู่ โอ้โห โอ้โห ได้เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะผู้ชม หืม แตกหนักอยู่ มาลองดูได้นะคะ โอ้โห เหลืออีกหนึ่งสปิน หืม เลมอน เลมอน โอ้โห ห้าสิบเจ็ด ไปต่อ ยังไม่ scatter น่าจะเข้ายากนะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปสักพันสองดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้เพื่อนๆมาดูนะคะ อุ้ย scatter ห้าตัว โอ้โห ยี่สิบ spin เลยอะ่ะ ก็ไปเลยสิจ้าจะรออะไรล่ะ โอ้โห เอาดิ ไป spin แรกก็ไม่ได้อะไรสักบาท อือหือ โอ้โห เหมือนจะเกลือเลยล่ะ อุ้ย อูเจ็ดก็ไม่ได้เลยเหรอ เสียดายอยู่นะ โอ้โห ไม่ได้สักบาทเลยอะ อือหือ อื้อหือ ได้แค่ร้อยยี่สิบเก้า โอ้โห รู้ชะตากรรมเลยเพื่อนๆ เกลือจริง โอ้โห โอ้โห อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ยังไง อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ขาดทุน โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะ ได้กำไรแล้วไม่เอาเองนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย